สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official ครับผม มาฮอดจอดถึงครับหน้างาน วัดแสงจันทร์ บ้านโนนหนองคอง ตำบลเขิน อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมมาฮอดจอดถึงครับวัดแสงจันทร์นะครับพี่น้อง สถานที่ทำการแสดงนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ สถานที่นะครับเดี๋ยวผมพาไปเบื้องด้านหลังครับพี่น้อง
มีแต่ต้นไม้ปลูกเปได้อยู่ได้ล่ะ
ไปดู พาพี่น้องไปเบื้องทางในกันครับ ตอนนี้อยู่วัดแล้ววัดแสงจันทร์นะครับ สถานที่ทำการแสดงครับอยู่ด้านหลังเลยครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับสถานที่มื้อนี้ เป็นน่าจะเป็นวัดป่าแสงจันทร์มั้งครับ แบบว่า เงียบสงบดีครับนี่ เดินทางมาจากสุรินทร์นะครับอำเภอศรีขอรภูมินะครับ เพิ่นมีกิจกรรมแข่งว่าวมั้งครับนี่ ผมก็ไม่แน่ใจคือกัน
โอ้ยผมอยู่ในวัดจ้าผมอยู่รอบเพิ่นกินกับเขาว
เขายังมาทั้งไหนไปดู ลงสาวแล้วพี่น้อง โอ้บรรยากาศ
ขาวใส่บาตรใส่บาตร
บรรยากาศสุดยอดเลยครับ
หายากเลย มีคนละฟังดิ
โอ้เหลือ
เห็นเจ้าแล้วเนี่ยครับเห็นแล้ว กำลังย่างไปหาเจ้าเนี่ย พวกของกูเปลี่ยนหลายเลย
นี่นะบ่แมนบ่ได้มาปองนี้
หาจานที
โอ้ ไปหาโชเฟอร์พี่น้อง นี่ โอนดีงานเพิ่น
ถ่ายคลิปด้วยหมอนี่แม่
ถ่ายคลิปตัวเนาะ
ถ่ายคลิปบ่ดีเลยนี่
ที่นี่กินครับแม่
เนี่ยถ่ายเบิ่งถ่ายนี่ถ่ายเบิ่งได้กิน
ซอยจุ
แม่ครับบ่ให้มารับกินน้ำเนี่ยบ่ เห็นอยู่ครับ นั่นน่ะแม่ลูก
เอาเพิ่นนั่นแข่งว่าวป่ะครับนี่แม่ โอ้แล่นให้เบิ่งซื่อๆผมว่ามันแข่งกัน
น้องพอเป็นนักวาว
ครับ โอ้ ไปใส่อะปะ
บอกมาเด้ที่ถามหมู่เลยกูจะนอน
ไปเสเดี๋ยวพาเพิ่นไปเบิ่งข้างในก่อน มาฮอดแต่จักโมงก่อน
มาฮอดก่อนตัววัน30 นาทีแหละ เราคือว่ากันมอนมาเมื่อคืนนี่ตี 3แล้วเราบ่ได้ออกมา
<laughs> จันมอดมาเมื่อคืนนี่ตี 3
ฮะ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งสถานที่นะครับ นะครับอยู่ด้านหลังเลย สถานที่ทำการแสดงนะครับผม นี่เป็นคลิปแรกนะครับไม่รู้ว่าเน็ตจิดีบ่นะครับ แต่ญี่ปุ่นเน็ตเร็วเร็วพี่น้องอยู่สุรินทร์ นี่มาฮอดแล้วครับ โอ้แม่ฮอตดีมากฮอตแต่ก่อนหมู่เลยครับนี่ มาเอาหมดรถบัสนะครับ ทีมงานกำลังเดินทางมาครับน้ำก้นกันมา เดินทางมาประมาณ3เอ้ย130กิโลเพิ่นว่า30 140นี่ล่ะพี่น้อง นี่แหละครับสถานที่หน้างานมื้อนี้ นี่ผมอยู่นะครับ นี่เป็นรถบัสอาจารย์นักดนตรีนะครับมาฮอดแตะก่อนหมู่นะอาจารย์ตีพาเพิ่นมาฮอดแตะก่อนหมู่ นี่ครับเป็นรถพี่ฮอตดี้ครับ มาฮอด สุดยอดเลยครับ เพิ่นว่าหลวงพ่อเพิ่นมักว่าวนะพี่น้อง ผมนึกว่ามีกิจกรรมแข่งว่าว สิแข่งหยังกันซั่นนี่ ผมบ่รู้จัก มาฮอดจอดถึงเมื่อกี้แล้วครับพี่น้อง อยู่นี่ ครับ ด้านหน้านะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังวัดนะครับ ถ้าผมแม่นบ่ผิดนี่มันจะเป็นตรงนา แล้วอันนี้เพิ่นอาจจะถมใหม่มั้งครับเนี่ย ถมใหม่ บัตรแข็ง 100 นะครับ บัตรหน้างาน 120 บาทนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ผมเห็นสักๆ บ่ 120 กะ 140 บาทนี่นะครับ ประมาณนี้ จะเริ่มทำการแสดงประมาณ 2-3 ทุ่มนะครับ จนฮอดตลอดสอดแจ้งแล้วครับพี่น้อง แล้ว โอ้ บรรยากาศดีหลายครับ เล่นอยู่หลังวัดนะครับ เป็นเล่นอยู่ธรรมชาตินะครับ วันนี้เขาก็อยู่ทุ่งนาไปครับ สอดแจ้งคือกัน หนาวครับ มื้อวานนี่ครับพี่น้อง 13 องศา 12 13 องศา ผมนี่อยู่บ่ได้เลย ผ้าห่มสองผืนค่อยอยู่ครับพี่น้อง ผมผืนเดียวเอาบ่อยู่ คืนนะครับ อยู่สุรินทร์นะครับ อยู่นี่ก็สิบ่แพ้กัน อยู่นี่ก็ลมครับ ลม น่าสิลมเบิดมื้อเลย สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากพี่น้องครับ ติดตามช่องลุงปิยะนะครับ ลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ขอกราบสวัสดีครับ